รอนัดเพื่อนที่ห้างสิ
ไม่เอาจันเอาหนูมากินแม็กแล้วหนูผิดอะไรหนูมากินแม็กมีใครตอบได้ไหมตรงเนี้ยมีใครตอบหนูได้ไหมว่าหนูผิดอะไรหนูมากินแม็ก
กินแม็กถ้ากินแม็กแล้วอยู่ใน ท่าทีที่สงบไม่มีปัญหา เราโอเคไหม ถ้ากินแม็กแล้วอยู่ในท่าทีที่สงบไม่
จะกินตรงนี้จะกินแม็กร้านแม็กมันอยู่ตรงนี้
กินตรงนี้ไงถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ได้ไป
หนูก็ไม่ได้จะทำอะไรอยู่แล้วไง
ในกรณีถ้าไม่ได้ทำอะไรก็โอเคแต่ถ้ามีการทำอะไรหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยบางทีก็ต้องเชิญตัวไป
เนี่ยกำลังว่าพี่มีเกือบ40-50 คนนะพี่ก็น่าจะคุมหนูคนเดียวได้อยู่แล้ว มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันด้วยซ้ำ
ได้ ตามนั้น ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็นั่งตรงนี้
ก็ไม่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันก็นั่งตรงนี้มานั่งเฝ้ากันกินได้
แต่ถ้า มีปัญหาอะไรขึ้นมาหรือว่าท่าทีที่ไม่เหมาะสมไงปุ๊บก็ต้องเชิญตัวนะ
เชิญนะลูก เชิญนะไม่ได้จับอะไรไป
เชิญนะ
พี่ใช้คำว่าเชิญเหรอ
ใช้คำว่าเชิญ
แรงมาก
เชิญตามนั้น ตามนั้น คือ น้องก็ขอคือเขาจะไม่ทำอะไรถ้าไม่ทำอะไร
เนี่ยค่ะคือเรามากินข้าวอะค่ะแล้วก็เพิ่งทราบว่ามีขบวนเสด็จมาตรงนี้นะคะนี่นะคะเป็นโจ๊ก นี่เป็นโจ๊ก แล้วก็เพิ่งทราบนะคะมีขบวนเสด็จมาแล้วก็ ตำรวจก็มาคุยด้วยนะคะแต่ว่า ค่ะ
ไปตามเจ้าที่นะ ตัวน้อง
เมื่อกี้คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ครับคุยว่า
ก็คุยเรียบร้อยแล้ว
คือ ลักษณะของน้องมันเข้ามาก่อกวน นะครับแล้วน้องก็มีประวัติด้วย
ถ้าหนูไปนั่งฝั่งนู้นหนูจะนั่งได้ปะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปตามเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว
น้องไปตามเจ้าหน้าที่ไม่มีอะไร
ดีกว่าเนาะ
นะนี่เจ้าหน้าที่นี่ด้วย นะครับ
แต่ว่า
ไปลูกไป
นะ
น้อง
ดีๆมาลูกไป
ถูกไหมถ้าฟังจากพี่ตำรวจคือน้องมีประวัติถูกไหมครับ
มีประวัติด้วย
แต่เมื่อกี้น้องบอกพี่ว่าคือน้องไม่ได้มาทำอะไร
ก็ไม่ได้มาทำอะไรไง
แล้วที่มี
หนูไปก่อกวนอะไรใครกันมา
คือพฤติการนะฮะพฤติการนะฮะ นะครับ
ไม่อยากไลฟ์ในเฟซอะอะไรไม่ชอบไลฟ์ในเฟซนี่นะคะเราก็กินข้าวกัน
ไป
นะครับ
เชิญนะครับ
เชิญเลยครับ เดี๋ยว
มา
เอางี้เดี๋ยวพี่ขอเวลาน้อง2 ชั่วโมง
ไป
เนาะเดี๋ยวค่อย
ไม่ว่าง2 ชั่วโมงเดี๋ยวต้องไปห้างต่อ
โอเคครับ
ไปห้าง
ก็เดี๋ยว
มานะเนี่ยไปกับพี่ด้วยพี่ตมด้วย
ลุก
นะลูกมาไป
ไม่เอาจะกินโจ๊ก
มาเดี๋ยว
ไป
กินนะเดี๋ยวรถตู้
เดี๋ยวพี่เลี้ยง
ไป
เนาะ
ไม่เป็นไรหนูเลี้ยง
มา ลุกเลย
ไปลุกไป
ไม่
นะ เข้าข่ายหนูอะ
หนูเข้าข่ายอะไรหนูเข้าข่ายอะไร
ก็เนี่ย จะมาก่อกวน
หนูก่อกวนยังไงการที่หนูกินโจ๊กนี่มันจะทำให้ ขบวนเสด็จต้องเปลี่ยนเส้นทางเลยเหรอหรือยังไง
พูดไปเรื่อยเลย
ไปลูก
นะ
ไปกับพี่เขาดีๆไปเดี๋ยวเขาจะไปหาครั้งที่แล้วจำได้ไหมก็ไปส่งที่สามย่านไง
ไม่ได้
ก็ปลอดภัยเนี่ยเห็นไหมก็เป็นแบบนั้นแหละ
เราก็เป็นเยาวชนตู่นะเดี๋ยวประวัติอะไรมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะแต่ทำอย่างเนี้ย
ไปลูก
นะไปเชื่อฟังพี่ๆเขาเถอะ ลุกเถอะ
นะครับเชิญเลยเนาะ
นะ มา
โอเค
มาลุกเลย
เชิญครับ
อย่ามาแตะตัวหนู
เชิญครับเชิญ
มาเชิญ
นี่น้อง
เนี่ยพูด
ลักษณะนี้ลักษณะพฤติกรรมเป็นการก่อกวนนะครับ
ไม่ก่อกวนนะ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วถ้าหนูนั่ง
ที่อารักขาขบวนเสด็จนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ในพนักกิจนะครับ น้องก่อกวนนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ขอเชิญน้องออก พื้นที่นะครับ
เรา
พื้นที่นะครับ
น้องคนนี้เนี่ยจะพาหนูไปไหน
นะครับ
ไปที่ไป ลูกไป
งั้นใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
เดี๋ยวถือไว้ถือไว้
ธีรพัฒน์ไปกับครูดีกว่าไป
ครับ น้อง
กูไม่ได้ไปเขาดึงกูไป
ธีรพัฒน์ไปกับ
น้องตอนนี้
ไปกับครู
น้องมีเจตนาก่อกวนนะครับก่อความวุ่นวายนะครับเชิญครับ
แป๊บนึงใส่แมสก่อน
ครับเชิญครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ครับ
น้องเจตนาน้องเข้ามาก่อความวุ่นวายทุกครั้งเลยนะครับน้องเข้ามาก่อความวุ่นวายทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้น
เราไปกับครู
ในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องบังคับใช้กฎหมายนะ
เชิญครับเชิญ
ไม่เป็นไรน้องไม่ต้องร้องไห้ใจเย็นๆนะครับไม่มีการทำอะไรน้องหรอก
เอาเดินไป
ปลอดภัย ไปที่ปลอดภัยนะครับ
ขออนุญาตโทรศัพท์
ไม่ให้เยอะโทรศัพท์
ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
เชิญครับเชิญ
ไปก่อน ถ่ายไปถ่ายไปน้องถ่ายไปไม่ต้องร้องไห้ไปที่ปลอดภัยไม่ต้องกลัว ไปคุยที่เย็นๆไป
ไปไหนนี่จะไปไหน
ไปศาลาว่าการ
ทำไมต้องไปศาลาว่าการ
ไปกินโจ๊ก
ทำไมไม่จะทำไมหนูถึงจะกินตรงนั้นพี่ตอบให้ได้ทำไมหนูจะกินตรงนี้ไม่ได้
อะไรนะ
ทำไมหนูจะกินตรงนี้ไม่ได้
มันเป็นพื้นที่เฉพาะ
คุยเดี๋ยว
ไปคุยที่นู่นไปเดี๋ยวไปคุยที่นู่นไป
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวไปคุย
ไปคุยที่นู่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องมีพฤติการที่เข้ามาก่อกวนทุกครั้งเลยนะครับ
เดินดีๆเดินดีๆโจ๊กใส่ไข่เลยให้สองฟองเลย
น้องวางแผนนะน้องวางแผนนะ
เดี๋ยวครูนั่งไปด้วยเนาะไปกับครู
สหวิชาชีพครูทั้ง
วิชาชีพน้องไม่ต้องกลัว
ทั้งกระทรวงศึกษาทั้งพมเนี่ยเขามาดูแลน้องแต่น้องไม่เชื่อฟังนะครับ
แต่น่าจะเอาสไปเดอร์บอร์ดมาได้นอนไปเลย ขออนุญาตจะน้องนะพาไป
ไปกระทรวงพม
เดี๋ยวน้องลง
อย่าไป
ไม่จะนั่งตรงนี้
น้องไปสองคนพอเดี๋ยวไม่ต้องไปหมด
นี่สองคน
ลุก
เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
ไปพมนะ
สรุปพี่จะพาหนูไปไหน
เดี๋ยวไปพมไป
ทำไมต้องไปพมเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าจะไปศาลาว่ากลางไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรปลอดภัยแน่นอนครูรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้เรา มีคุณครูมี
แล้วหนูต้องใจคุยได้มากไม่เผื่อ
อะไรนะ อย่าร้องไห้
เดี๋ยวเขาไปคุยที่นู่นลูกเนาะ
นะ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ได้พาไปไหน
ต้องร้องไห้นะ
ไปที่ปลอดภัย
โอ้โหก็พี่ทำแล้วไง
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ได้ทำอะไร นี่เรามาคนเดียวเหรอคะหนูมาคนเดียวเหรอ ฮะ มาคนเดียวเหรอ ไม่มีเพื่อนมาเหรอ
ขวานี่เลย ขวาตามรถเมล์นะ มันเป็นบัสเลย